ร้านวาล์วดับเพลิง ทางร้านไม่จำหน่ายอาวุธปืนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด และทางร้านได้จดทะเบียนพาณิชย์เสียภาษีถูกต้องตามกฎหมาย จึงขอชี้แจงและขอขอบคุณลูกค้าจำนวนมากที่สั่งซื้อทางเรายินดีบริการทุกท่าน ช่องทางการสั่งซื้อติดต่อ LINE ID 0864395510 ครับสวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับผมช่องวาล์วดับเพลิงนะครับ วันนี้วันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิวสูบแรงดันสูงนะครับ ตัวนี้นะครับผมเป็นรุ่นฐานพับได้นะครับผมเกจวัดใหญ่นะครับผม รับประกันคุณภาพนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผม ฐานพับได้นะครับผมโอเค เดี๋ยวผมก็จะมาเทสให้ชมนะครับก่อนที่จะรีวิวบอกรายละเอียดพร้อมของแถมแล้วก็ราคานะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผม ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวใส่สายอันนี้ผมใส่ตัวอุดเพื่อจะเทส ให้สมาชิกรับชมนะครับ เกจตัวนี้นะครับผม จะวัดค่าได้สูงสุด 6,000 psi นะครับผม ตอนนี้นะครับอยู่ที่ 0 psi นะครับผม เดี๋ยวผมจะมาเทสให้ชมนะครับว่าทำแรงดันได้สักเท่าไหร่นะครับผมโอเคก่อนจะเทสนะครับ หมุนให้แน่นนะครับ โอเคนะครับ ก็จะมาเทสสดๆให้ สมาชิก รับชมนะครับโอเค โอเคนะครับ อาจจะเห็นเท้านะครับไม่สุภาพก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม โอเคนะครับเริ่มเทสเลยครับ ก็ได้ทำการเทสเรียบร้อยแล้วนะครับผม เรามาดูครับ โอเคนะครับ เต็มประสิทธิภาพนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผม ปล่อยลมข้างสายครับ โอเคนะครับผม ในส่วนของราคานะครับ ทุกท่านก็น่าจะรู้แล้วครับผม ก็ตามคลิปเลยนะครับผม สำหรับตัวนี้นะครับผม อยู่ที่ราคานะครับผม1,200 บาทรวมส่งฟรีอันนี้เป็นราคาโปรโมชั่นนะครับผม เป็นราคาโปรโมชั่นนะครับผม 1,200 บาทรวมส่งฟรีนะครับ 1 ชุดประกอบด้วยนะครับผมตัวสูบประแจสายไส้กรองนะครับผม น้ำมันหล่อลื่นไส้กรองนะครับผมกรองความชื้นนะครับผม ชุดซ่อมสูบตัวต่อเข้าจุ๊บมอไซค์จุ๊บรถยนต์ท่านใดที่สูบเป็นหัวจุ๊บมอไซค์จุ๊บรถยนต์มีตัวต่อให้นะครับผม เอกสารคู่มือการใช้งาน ย้ำนะครับ เป็นของใหม่ มือหนึ่งนะครับผมย้ำเป็นของใหม่มือหนึ่งนะครับผม ซื้อไปมีรับประกันสินค้านะครับผม โอเคนะครับ 1,200 บาทรวมส่งฟรีสินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับผม หมดแล้วหมดเลยนะครับสำหรับราคานี้นะครับผม 1,200 บาทรวมส่งฟรี ครับผมหลังจากนี้หยุดยาวนะครับช่วงตรุษจีนนะครับผมหมดแล้วก็น่าจะอีกนานกว่าจะเข้ามานะครับผม 1,200 บาทรวมส่งฟรีนะครับผมสินค้าเหลืออยู่ไม่ถึง10ตัวนะครับผมโอเคทักมาได้ครับ ID Line 0864395510 1,200 บาทรวมส่งฟรีโอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ